ำให้ฉันพบเธอ ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน
แจม-ฟิล์มมอบของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ทุกหัวใจอบอวลไปด้วยความรักและรอยยิ้มผ่านเพลงสงสัยโลกอยากให้เรารักกันซิงเกิลคู่ครั้งแรกที่สานต่อความรักจากเพลงรักแท้ค่ะ
เป็นเพลงใหม่ที่เราอยากทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเหมือนของขวัญมอบให้กับแฟนคลับ
ครับ มันเป็นจังหวะง่ายๆที่ฟังสบายๆมันเป็นความ Amazing ของเพลงนี้นะพอผมฟังครั้งแรกอ่ะมันจำง่ายมันฟังไม่กี่รอบมันก็ร้องได้แล้วไงครับก็เลยเชื่อว่าแฟนๆอ่ะ ได้ฟังเพลงเนี้ยน่าจะร้องตามกันได้ง่ายเลย
ก็ขอมอบเพลงนี้ให้กับแฟนๆแทนความรักแล้วก็ของขวัญจากพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ครับผม
โตโน่ภาคินสร้างตำนานบทใหม่ด้วยการถอดรองเท้าให้แฟนเพลงขณะเล่นคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีทำเอาสาวผู้โชคดีที่ได้ของขวัญจากศิลปินในดวงใจร้องไห้ออกมาทันทีเลยค่ะ
เขาเดินมาเอาของฝากมาให้ที่หน้าเวทีครับเห็นเขาร้องไห้แบบดีใจฮะเลยถามว่ามาจากไหนเขาบอกว่าเขามาจากสระแก้วก็เลยให้รองเท้าไม่ได้คิดเอาไว้หรอกครับว่าเราจะต้องให้อะไร มันเป็นโมเมนต์นั้นๆก็อยากให้เขามีความสุขครับอยากให้รู้ว่าไม่ใช่แค่แฟนเพลงนะที่รักพวกเราพวกเราก็รักแฟนเพลงมากๆเหมือนกันครับถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ
เบญ เรวิญานันท์เผยเบื้องหลังฉากเล่นของในละครมณีพยาบาทที่นอกจากจะต้องใช้พลังอย่างหนักยังต้องแต่งเอฟเฟกต์เพื่อกลายเป็นผีร้ายอีกด้วยค่ะ
มันเหนื่อยค่ะจำได้ว่าแบบเล่นเสร็จแล้วแบบหัวใจเต้น <laughs> แบบจะระเบิดออกมาแล้วต้องวิ่งออกมาข้างนอกเพื่อรับออกซิเจนนิดนึงหลังจากที่เล่นเสร็จแล้ว แล้วก็มานั่งเช็คเทปแล้วก็หายเหนื่อยเลย หนูไม่ได้ติดนะกับการแต่งเอฟเฟกต์ใด ๆ ขอแค่ให้ภาพออกมาสวย ละครออกมาดีอะเราโอเคหมดเรายอมหมดเราทุ่ม